สวัสดีครับ เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะรอเพื่อนหน่อยเนาะนะครับคุณหมูแพรนะครับ สวัสดีครับคุณนัตตี้นะครับ นะสวัสดีครับ คุณบัณฑิตสวัสดีครับ นะครับในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้ สวัสดีครับคุณวิภานะครับ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องซะหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกัญญพัฒน์นะครับนะมาก็ไม่ได้นัดหมายนะครับ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ เข้าเพจหน่อยนะครับ ครับอาจารย์ตุ้ย <laughs> ไม่ใช่อาจารย์ตุ้ยนะครับนะช่วงนี้ก็น้ำหนักขึ้นนะครับสบายดีครับจากแฟนคลับฝั่งลาวนะครับ สวัสดีครับคุณวันดีนะครับสวัสดีครับคุณลำพูนนะครับเข้ามาแล้วผมขอ1แชร์นะครับขอคนละ1แชร์ นะคุณสมบูรณ์สวัสดีครับรับชมทุกคลิปนะขอบคุณมากครับผม นะขอให้ท่านร่ำรวยนะครับนะครั้งนี้นะผมจะพยากรณ์ชะตาของคุณ นะครับ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดี โคจรย้ายข้ามราศีนะครับในวันที่ 29 มีนาคมนะท่านจะยกย้ายจากราศีมังกร นะครับซึ่งเป็นเรือนของเสาเข้าสู่เรือนราหู นะครับเทพพฤหัสบดีซึ่งเป็นประธาน ฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ จะโคจรเข้าไปเรือนราหู นะจะมีผลอย่างไร กับความเป็นไปในชีวิตของชาว12ราศีนะครับ นะผมก็มาบอกแนวโน้ม ให้นะครับ นะเข้ามาแล้วขอละ1แชร์นะครับขอคนละ1แชร์นะครับขอ พิมพ์บอกหน่อยนะครับนะเสียงผมชัดหรือเปล่าครับ เสียงชัดแจ๋วไหมครับ เสียงชัดหรือเปล่าครับ คุณสุกัญญานะครับสวัสดีครับ มีเสียงแทรกครับ ชัดครับ ชัดนะครับชัดนะคุณวันดีนะครับ เทพพฤหัส นะครับ เทพพระพฤหัสบดีนั้น นะอย่างที่ผมเคยพูดเทพพระพฤหัสบดีท่านนะครับถูกสร้างจาก พระฤาษี นะครับจำนวน19ตน เทพพระพฤหัสนั้นนะครับพระอิศวรก็เอา พระฤาษีดาบสเนี่ยนะครับ ไปป่นเป็นผงห่อด้วยผ้าพรมด้วยน้ำอมฤตก่อเกิดเป็นเทพพระพฤหัสบดี ซึ่งมีคุณลักษณะนะครับคุณลักษณะเหมือนกับพระฤาษีนะครับเทพพระพฤหัสบดี ท่านจรลีเข้าสู่เรือนราหู นะครับดาวราหูเนี่ยเรามาดูก่อนว่าดาวราหูเนี่ยสร้างจากอะไรเมื่อพฤหัสเจอราหูจะเป็นอย่างไร เมื่อพฤหัสสร้างจากราฤาษีนะครับนะเทพ ไม่ว่าเป็นนิสัย นะครับต่างๆก็จะเหมือนพระฤาษี นะนิสัยดาวของดาวราหูนะครับดาวราหู สร้างจาก ผีขโมดนะครับจำนวน12หัว พระอิศวรเอามาป่นเป็นผงห่อด้วยผ้าสีดำพรมด้วยน้ำอมฤต นะครับก็เกิดเป็นเทพ พระฤหัสบดีนะครับก็เกิดเป็นเทพพฤหัสบดี นะครับนะขอหนึ่งแชร์นะครับนะผมไลฟ์ผมไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับผม ว่างปั๊บผมไลฟ์ทันทีนะครับมาบางท่านอาจเข้ามาไม่ทัน นะครับก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับแฟนคลับของผมนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เข้าเรือนราหูราหูสร้างจากผีขโมยนิสัยก็เหมือนผี นะครับนะพระไปเจอผี นะครับพระไปเจอผีพระไปอยู่ในเรือนผีจะเป็นอย่างไรนะครับพระไปอยู่ในเรือนผีนั้นจะเป็นอย่างไรนะพูดง่ายๆนะครับ นะคุณวันธนาสวัสดีครับนะคุณยุพนันนะครับยุพวรรณนะครับสวัสดีครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เอาเริ่มที่ราศี เดือนมีนานะเดือนนี้ผมเลยขอเริ่มที่ราศีมีนก่อนเลยนะครับลัคนาราศีมีนนั้นนะครับลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวตนประจำตัวประจำกายนะครับ นะครับโคจรเข้าสู่ เรือนสุดท้ายของดวงชะตา เข้าสู่เรือนสุดท้ายของดวงชะตานั่นคือเรือน ราหู นะครับนะก็คือความหมายเรือนก็คือเป็นเรือน วินาศนะ นะครับดาวประจำตัวเป็นเทพพระพฤหัสอยู่แล้วดาวการงานก็เป็นเทพพระพฤหัสบดี นะครับโคจรเข้าเรือนวินาศต่อดวงชะตาตนนะครับชาวลัคนาราศีมีนนั้น จะมีโอกาสดีๆไหมนะครับ อย่างที่เรือนภพเนี่ยมันชื่อว่าวินาศ นะครับความหมายมันก็อาจจะไปทางดี ก็ได้ทางร้ายก็ได้ นะครับขึ้นอยู่กับเราจะแปลนะครับนะแล้วก็ราหูตอนเนี้ย ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนราหู และราหูไปอยู่ในเรือนสหัชชะ ไปอยู่ในเรือนที่3ไปอยู่ในเรือนของศุกร์ นะครับแล้วเนี่ยกรรมวินาศสหัชชะนะครับภาษาโหร กรรมวินาศสหัชชะ นะครับ นะดาวเจ้าเรือนเนี่ย นะ ประจำตัวกตานุวินาศสหัชชะ นะครับ นะจะแปลอย่างหนึ่งนะแปลในดวงชะตาในดวงดาวนะดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้าไปร่วมกับอาทิตย์ร่วมกับ พุธในช่วงวันที่1เมษายน นะครับอีกไม่กี่วันตั้งแต่29พฤหัสยกเข้าไปปั๊บ นะก็ยังมีดาวศุกร์ดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำแล้วอาทิตย์ เป็นดาวคู่มิตรแม้เป็นดาวเจ้าเรือนอริก็ไปอยู่ในเรือนของพฤหัสบดี ความหมายในทางโหราศาสตร์นั้นนะครับผมขอตีความหมายให้กับคุณดังนี้ ชาวลัคนาราศีมีน มันเป็นภพวินาศนะภพสิ้นสุด นะครับภพสิ้นสุด เพราะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีมีนนั้น นะปัญหาต่างๆที่มี ต่างๆมีโอกาสสิ้นสุด มีโอกาสได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้เจอคอนเน็กใหม่เครือข่ายใหม่ มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู นะเกิดขึ้นในดวงชะตา มีโอกาสพลิกผันเปลี่ยนแปลง ในสังคม ในหมู่คนที่คุณอยู่ คนที่เคยสนิท อาจจะสนิทมากขึ้นหรือ เลิกคบหามีกลุ่มคนใหม่คอนเน็กใหม่เครือข่ายใหม่เข้ามาสู่ดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมีนจะได้เจอคอนเน็กเครือข่ายมากขึ้นมีผู้คนรู้จักคุณมากขึ้นคุณจะมีเครดิตจากสังคม ต่างๆมากขึ้น นี่คือความหมายของดวงชะตา คุณจะดึงดูดผู้คนให้เข้าหา นะครับมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความเป็นไปต่างๆอันนี้คือตั้งแต่29มีนาไปจนถึงประมาณ28กันยายน นะครับ29มีนาไปถึง28กันยายนแล้วก็อีกช่วงหนึ่งประมาณ8พฤศจิกายนจนถึงธันวาเป็นช่วงจังหวะที่ดาว พฤหัสบดีเข้ามาเป็นวินาศต่อดวงชะตา เข้ามาแล้วนะครับผมขอฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ฝากไลค์ นะครับทักทายกันด้วยนะครับนะผมก็จะพยากรณ์ให้ครบทั้ง12ราศีเลยนะครับผมไม่ค่อยไลฟ์สด นะบางทีมันว่างไม่ตรงกัน นะครับบางท่านก็ มีธุระนะครับในช่วงทุ่มครึ่ง2 ทุ่มนี้นะครับแต่ผมว่างพอดีนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการงานไปเป็นวินาศต่อเรือนชะตาดาวเจ้าเรือนวินาศไปเป็นสหัชชะให้กับดวงชะตาแล้วก็ดาวศุกร์ก็ไปจอดรออยู่ที่ลัคนาราศีเมษร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่สมพล ร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำฉะนั้น ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ในด้านของการงาน จากไม่มีงานจะมีงาน จากไม่มีงานจะมีงาน โอกาสที่มันหายไป จะมีเข้ามาแบบคาดไม่ถึง นะครับ นะแล้วก็ มีโอกาส ได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัวเป็นอย่างดี นะครับแต่อย่าออกหน้ามากด้วยความหมายของวินาศนะ นะครับจะมีคนอิจฉาออกหน้าไม่ดีทำอะไรต่างๆให้อยู่เบื้องหลัง ชาวลัคนาราศีมีน ที่เป็นดารา เป็นนักแสดงวงการบันเทิงวงการมายาต่างๆมีมุมที่จะเปรี้ยงขึ้นดังขึ้น นะครับหรือว่านักค้านักขายนักติดต่อต่างๆนะครับ ลองเปลี่ยนกรอบความคิด สิ้นสุดกรอบความคิดเดิมๆเคยขายอะไรมาเป็น10 ปี11 ปี แล้วมันไม่ดีนะครับ แล้วมันไม่ได้นะครับลองเปลี่ยนสิ้นสุดลองไปทบทวนลองไปทำลองไปสร้าง ลองไปศึกษาไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งเดิมๆมันไม่ดีต่างๆนะครับ นะก็ ควรที่จะทิ้งมันไป นะครับถ้าอะไรที่มันยากอะทำแล้วมันยากมันไม่ไปไหนสักทีนะครับต้องลองสิ้นสุดเปลี่ยนความคิดเซตระบบ ความคิด มองโลกใบใหม่นะครับนะ ศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับให้มากนะจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เป็นช่วงที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนกรอบความคิดแล้วจะเกิดสิ่งใหม่ที่ดีในดวงชะตาหลังเมษาปี 2564 พฤหัสก็จะโคจรยกทัพดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมีนเป็นเกษตราธิบดีสิ่งต่างๆจะมีความมั่นคงบริบูรณ์มากขึ้นฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงทบทวนตัวเองเรียนรู้กับตัวเองพยายามอยู่กับตัวเองให้มาก มีพื้นที่มีห้องมีการเก็บเนื้อเก็บตัวทบทวนใฝ่หาเรียนรู้ นะครับนะฉะนั้นแล้วช่วงพฤหัสเข้าเป็นวินาศอยู่กับตัวเองให้มากศึกษาเรียนรู้ให้มากเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา เกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนั้น นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องระวังการถูกแทง ข้างหลัง ต่างๆจากคนใกล้ตัว คุณไม่ต้องเอาใจไปยึดมากนะครับยืนด้วยตัวเองอยู่เพียงลำพังศึกษาเรียนรู้ ศัตรูต่างๆจะแพ้ภัยคุณไปเอง นะศึกษาเรียนรู้ถ้าใดที่ทำงานต่างประเทศหรือไปต่างประเทศติดต่อกับต่างชาติมีโอกาสมีมุมที่จะประสบความสำเร็จต่างๆในดวงชะตาแน่นอนนะครับ จุดเปลี่ยนถ่ายจุดเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาเกิดขึ้น ถ้าไม่มีการเปลี่ยนมันแปลว่ามันจะมีการเปลี่ยนแบบลักษณะแบบเปลี่ยนภายในนะเปลี่ยนจากจิตใจ เปลี่ยนจากกรอบความคิดเดิมๆเช่นนะครับรูปแบบต่างๆนะฉะนั้นเราต้องหาจุดเปลี่ยนของตัวเองให้ได้นะครับนะพฤติกรรมเดิมๆที่เคยเปลี่ยนไม่ได้มันจะมาเปลี่ยนได้ในช่วงนี้ งานบางงานที่ไม่เคยได้ทำอยู่ดีๆกลับมาพลิกผันได้เริ่มต้นได้ลองผิดลองถูกได้ทำได้ก่อเลยนะเป็นช่วงของดวงชะตาเป็นลักษณะนั้นฉะนั้นไม่เคยทำอะไรให้ไปสร้างไปเรียนรู้ มีโอกาสค้นพบความรู้บางอย่าง ที่เหมาะกับดวงชะตาแบบคาดไม่ถึงให้ลองลุยลองทำไปก่อน แต่ในช่วงนี้ก็ยังต้องระวังในเรื่องของการ ที่ทำอะไรต่างๆคุณความดีต่างๆจะอับแสงด้วย นะพระเทพพฤหัสบดี อยู่ในมุมวินาศตรงนี้ ทำสิ่งต่างๆถ้าไปคาดหวังการได้รับการยกย่องชมเชยสรรเสริญยินยอนั้นค่อนข้าง ที่จะ ได้ยากเลยนะในช่วงนี้นะครับนะดาวครูบาอาจารย์ดาวผู้ใหญ่เป็นวินาศต่อเรือนชะตา นะครับ งั้นเราถ้าไปหวังคำชื่นชมคำยินยอคำยกย่องจากผู้ใดอาจจะได้ยากนะครับหรือว่าได้แล้วได้มาแบบมันไม่จริงใจกับเราเพราะนั้นชาวลัคนาราศีมีนต้องระวังตรงนี้ ในเรื่องของความเป็นไปในความรัก เป็นช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์นิยม นะครับดาวความรักตั้งแต่หลัง29มีนาก็โคจรโดดเด่น แต่จะถูกแฟนจ้องจับผิด แฟนคุณจะจ้องจับผิดบางที นะครับอาจจะมาก้าวก่ายหรือว่าจ้องจับผิดหรือ จ้องจับผิดก็แล้วกันใช้คำว่าจ้องจับผิดนะชาวลัคนาราศีมีน ก็ไม่มีอะไรคือถ้าคนแบบใช่มันก็จะ ไปเรื่อยๆคือมันไม่ค่อยโดดเด่นที่ในเรื่องราวแห่งความรักมากนะ เป็นลักษณะที่ว่าไปเรื่อยๆเพราะเป็นภพวินาศนะอยู่แล้วดวงคุณ เป็นราศีที่อภัพลักษณ์อยู่แล้วนะครับถ้ามันใช่ก็อยู่ด้วยกัน นะไปเรื่อยๆนะครับยาวนาน ส่วนในเรื่องของเงินที่พฤหัสเป็นวินาศนะนี้นะครับมีโอกาสมีรายจ่ายที่มากขึ้นมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์แล้วในช่วงยกตรงนี้ราหูกับอังคารก็ร่วมกันนะครับท่านใดที่มีรายจ่ายต่างๆ ก็รีบจับจ่ายออกไปนะครับเป็นการแก้เคล็ดแก้ไข ดวงชะตา จ่ายนะจ่ายเพื่อแก้ไขดวงชะตา จ่ายสิ่งที่เป็นประโยชน์จ่ายไปกับการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาตัวเองจ่ายไปเพื่อคน ใกล้ตัวที่รักต่างๆก็จ่ายออกไปเลยนะครับนะจะแก้เคล็ดแก้ไขดวงชะตาตรงนี้ นะจะต้องระวังรายจ่ายแต่รายรับเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย คือศุกร์ก็ยังไปทับดวงชะตา ศุกร์ก็ยังไปทับดวงชะตาช่วงเมษาเนี่ย ทำมาค้าขายนะทำมาค้าขาย ทำธุรกิจกิจการต่างๆหรือกำลัง วางแผนการตลาดต่างๆนะครับลุยเต็มที่เกิดสิ่งที่ดีดาวศุกร์ ร่วมดวงชะตา ดาวอังคารเป็นราชาโชค นะครับ นะอยู่ในเรือนคู่มิตรด้วยนะครับดาวการเงินปีนี้เนี่ยเดินปกติตลอดทั้งปีนะครับเกิดสิ่งที่ดีทางการเงิน ทีนี้เนี่ยนะครับ นะก็ รีบๆหาช่องทางรายได้ใหม่นะดาวมฤตยูจะย้ายราศี ดาวมฤตยูเนี่ยจะย้ายราศี ช่วงประมาณกรกฎาคมปี65มันเหลือเวลาแค่ปีเดียวนะท่านที่จนๆอยู่เนี่ย ท่านจะพลิกผันร่ำรวยทันตา ก่อนปี65นี้นะครับจะพลิกผันร่ำรวยทันตาอย่างอมืองอเท้าหาช่องทางมันถึงจุดเปลี่ยนของดวงชะตาแล้วตอนนี้มันถึงจุด คือแบบกำลังจะสู่จุดเปลี่ยนแปลงแล้วไปเริ่มต้นใหม่นะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังจะทับดวงชะตาในรอบ12 ปีตั้งแต่วันที่ก็คือเอาง่ายๆคือเข้าวินาศปั๊บก็กลับมาลาภะช่วงประมาณปลายกันยาเข้าหา พฤศจิกา แล้วก็พฤศจิกาธันวาไปถึงประมาณเมษาปีหน้าดาวพฤหัสโคจรทับดวงชะตาเรือนคู่มิตร งานที่ไม่มั่นคงจะมั่นคง นะรอโอกาสต่างๆมีโอกาสเข้ามาสิ่งต่างๆที่จะเป็นไปให้กับชาวลัคนาราศีมีนย่อมมีโอกาสที่ดีเสาร์ก็ยังเป็นลาภะฉะนั้นจุดที่พฤหัสเข้ามาเรือนวินาศนั้นคุณหาจุดเปลี่ยนตัวเองคุณหาช่องทางในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ นะครับหาสิ่งต่างๆที่ไม่เคยได้เรียนรู้เกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับเอาคำพยากรณ์ตรงนี้เอาไปเป็นเครื่องจูงจิตใจ เอาไปล่อจิตใจ สร้างโอกาสสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับดวงชะตา นะ อย่างอมืองอเท้าก็แล้วกันนะครับ ทายดีคุณก็เอาไปเป็นสังฆหะ ผมทายตามหลักสถิติของดวงดาวผมทายสถิติของหลักวิชา นะครับไม่เชื่อก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ บังคับให้คุณเชื่อ นะครับนี่คือสถิติของดวงดาวนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอ พักจิบน้ำสักหน่อยมาต่อที่ราศีเมษนะครับอีกสัก1 นาทีเนาะ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ต่อมานะครับลัคนาราศีเมษนะครับลัคนาราศีเมษนั้น ดวงชะตานะครับของคุณนั้นช่วงดาวพฤหัสบดีนั้นยกย้ายข้ามราศี นะครับ มาไม่ทันช่วงอาจารย์พูดลัคนาราศีมีนผมทายลัคนาราศีมีนราศีแรกนะครับ สวัสดีครับคุณทัน สวัสดีครับคุณพิชรพรนะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยไปเลื่อนดูนะครับอันนี้เป็นลัคนาราศีเมษดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศี กุมนะครับในรอบ12ปี นะครับตอนนี้ 2:00 นะครับ อ๋อครับครับ ติดตามท่านตลอดขอบคุณมากครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับขอให้ติดตามตลอดนะครับ นะ ก็ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวพฤหัสยกเข้าไปเป็นลาภให้กับดวงชะตานั้นชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาว ความสำเร็จเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ เป็นดาวแห่งความสำเร็จต่างๆแล้วก็ดาวการงานก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสที่ดีในจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้การสรรเสริญยกย่องจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าดีๆจะเข้ามานะครับชาวลัคนาราศีเมษจะมีลาภผลต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นในดวงชะตา อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีเมษนั้น ดาวพฤหัสบดีเป็นลาภตรงนี้นะครับท่านใดที่อยู่หน่วยงานครู สุขภาพ การแพทย์ต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดีที่จะเกิดขึ้นที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับนะก็ คือพฤหัสเป็นลาภะเอาง่ายๆก็คือ ดาวสุภะเป็นลาภะ นะท่านใดที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างถิ่นอยู่ในวงการการศึกษาเป็นครูอาจารย์เป็นครูรุ นะเกิดสิ่งที่ดี ท่านใดที่รอการปั๊มบุตรปั๊มบริวารหรือว่าแบบ มีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆเนี่ยจะได้โชคจากลูกน้องจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดีจากลูกน้อง นะครับดาวพฤหัสเล็งไปที่เรือนปุตตะเป็นเรือนคู่มิตร เกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตาในเรื่องของบุตรบริวาร นะในที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆนะมีสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีเมษ งานต่างๆคิด ทำอะไรต่างๆมีมุมที่ดี การตัดสินใจอะไรต่างๆหาคอนเน็กหาเครือข่ายที่ปรึกษาให้ดีนะครับเกิดสิ่งที่ดีเกิดลาภผลที่ดีเข้ามาสู่ ดวงชะตา นี่คือดวงชะตาชาวลัคนาราศี เมษในช่วงพฤหัสบดียกย้ายข้ามราศีตรงนี้ ลัคนาราศีพฤษภ ดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนการงานในรอบ12ปี เกิดความสำเร็จเกิดสิ่งที่ดี ในเรื่องของงานมีจุดเริ่มต้นมีจุดเปลี่ยนแปลง มีจุดแห่งความสำเร็จมีจุดแห่งการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้อื่นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภชื่อเสียงความสำเร็จเครดิตต่างๆจะเข้ามาสู่ตัวตน นะครับหรือว่าถ้าจะบุกเบิกงานใหม่29มีนาไปเนี่ยจนถึงกันยาเนี่ยมีความสำเร็จนะครับ งานจะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่มีการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะเกื้อกูลเป็นอย่างดี งานจะเป็นลาภผลงานจะเป็นผลสำเร็จให้กับดวงชะตา นะครับต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับ ช่วงดาวพฤหัสยกตรงนี้นะครับ ไม่มีคู่มีโอกาสพบคู่คู่เคยมีปัญหามีโอกาสดีขึ้น มีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานมีโอกาสมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆทางการงาน นะครับหรือว่าการงานที่ไม่ดีจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นมีสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา มีจุดเริ่มต้นมีจุดใหม่มีจุดได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆมีความเจริญก้าวหน้าต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตาต่อมาราศีกรกฎ ราศีกรกฎนั้นดวงนะจะต้องระวังตรงนี้นะครับพฤหัสยกเข้าจุดมรณะตรงนี้ นะเป็นดวงพินทุบาท ชาวกรกฎต้องระวังนะรอบคอบนะในการเดินไปแห่งชีวิต ระวังมีเรื่องเสียเงินไม่เป็นเรื่องนะครับแต่ว่ามีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับนะแต่ว่าจะต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับการถูกจ้องจับผิดหรือถูกมองไม่ดีหรือว่าอยู่ดีๆเราไปมองผู้ใหญ่ไม่ดีก็ได้ นี่คือดวงชะตานะครับหรือว่าถ้ามีคู่ก็ต้องระวังตกเป็นมือที่3ของเขา นะครับต้องดูให้ดีถ้ามีใครเข้ามาก็ต้องดูให้ดีระวังเขามีคนอื่น นะครับฉะนั้น ถ้ามีใครเข้ามาดูกันไปยาวๆอย่าเพิ่งตัดสินใจ ต่อมาลัคนาราศีสิงห์พฤหัสบดีเล็งเข้ามาที่จุด ของดวงชะตาจุดเกิดของดวงชะตาเกิดสิ่งที่ดีในด้านต่างๆการงานขยับขยายมีโอกาสเกิดโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเข้ามาสู่ชีวิตดาวพฤหัสเล็งดวงชะตาในรอบ12ปีลวิ กับครูเนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะครับ อันหนึ่งครูถูกพระสุริเยศลวิประเวศเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยม เป็นอุดม โชคใหญ่ ในชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์จะเกิดสิ่งที่ดี ท่านใดที่ เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถ้าแบบไปเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงตอนนี้เกิดโชคหรือ อยากมีบุตรบริวารอะไรต่างๆบุตรบริวารจะเกื้อกูลผลักดันดวงชะตาบุตรบริวารจะช่วยเหลือนะมีโอกาสเกิดโปรเจกต์ใหม่จ็อบใหม่สิ่งใหม่ๆกรอบความคิดใหม่ๆ ได้โครงการใหม่ได้หน้าที่ใหม่หรือมีสิ่งใหม่ๆได้หัวหน้าใหม่ก็ได้นะเกิดขึ้นในดวงชะตา ดาวพฤหัสตรงนี้ให้คุณกับดวงชะตาอเนกอนันต์เกิดสิ่งที่ดีไม่มีคู่เจอ มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้นเกิดขึ้นในดวงชะตาต่อมาลัคนาราศีกันพฤหัสเข้าอริตรงนี้นะครับจะต้องระวังนะครับท่านใดที่มีคู่ระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่ไม่เคยเป็นอาจจะเป็นเช่นไม่เคยทะเลาะกับทะเลาะ นะครับนะแล้วก็ต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนคู่ค้าขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาและความวุ่นวายของญาติพี่น้องหรือท่านใดรอซ่อมบ้านซ่อมรถแก้ดวงชะตาอาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัย ต่างๆเกิดขึ้นต่อมาลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีตุลนั้นนะครับในช่วงพฤหัสยกตรงนี้ท่านใดรอการปั๊มบุตร นะ ปั๊มไปเลยหรือท่านใดอยากมีบริวารใหม่มีไปเลยหรือมีบริวารอยู่แล้วจะได้บริวารที่ดีเข้ามาเกื้อกูลดวงชะตา นะครับเข้ามาเกื้อกูลดวงชะตาแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการผลิดอกออกผลในสิ่งใหม่ๆนะครับต่างๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตา จะมีอารมณ์เข้าใกล้ศาสนามากขึ้น อารมณ์ในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นด้วย ต่อมาดาว ลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสได้บ้านได้รถได้งานใหม่จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่มีสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ชีวิต นะครับได้ที่อยู่ใหม่หรือได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ มันแปลว่าได้ร้านใหม่ได้สำนักงานใหม่หรือแม้กระทั่งมันแปลว่า ได้จ็อบใหม่โปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือมีงานมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเกื้อกูลมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนเกิดมิตรต่างๆจากงาน นะครับมีโอกาสมีความโชคดีบางอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวที่จะเกื้อกูลดวงชะตา นะครับได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเกิดขึ้นต่อมาลัคนาราศีธนูการเงินการทองจะขยับตัวดีขึ้นมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตนะต่างๆเข้ามาดาวมีกำลังมากขึ้นนะครับมีโอกาสมีหัวคิดการค้าขายการลงทุนนะครับมีมุมที่ดีสุขภาพต่างๆจะดีขึ้น นะครับ นี่คือชาวธนู หรือท่านใดรอการติดต่อเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านอะไรต่างๆนะครับมีมุมที่ดีตรงนี้ นะครับส่วนในเรื่องของความรักในช่วงนี้ ธนู บางครั้งแฟนคุณจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาหรือตัวคุณอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาเกิดขึ้นกันได้นะครับมีนะจะเป็นลักษณะนั้นทีนี้ต่อมาลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสยกเข้าเรือนการเงิน มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนมีโอกาสดีๆในเรื่องของเงินมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้ใหม่ หรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆหรือเงินบางอย่างเข้ามาในมือเงินเป็นช่องทางใหม่ๆที่ไม่เคยได้ช่องทางรายรับต่างๆที่ไม่เคยได้กลับมา หรือเงินที่แบบบอกใครให้รู้ไม่ได้กลับเข้ามาสู่ดวงชะตา ต่อมาลัคนาราศีกุมนะครับมีโอกาสเข้าใกล้ศาสนามากขึ้นมีสิ่งที่ดีได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีการผลิดอกออกผลในสิ่งต่างๆเกิดขึ้น นะครับในดวงชะตา นะชาวลัคนาราศีกุม ไม่มีคู่เจอคู่ เจอคนรัก มีคู่อยู่แล้วมีตัวเลือกหรือมีความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้นท่านใดรอการย้ายที่อยู่ต่างๆเกิดขึ้นในดวงชะตา วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ